สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพอๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขเรื่องเขมรมาบอกสู่ฟังครับผม ความฝันหรือตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิออกตัวใดว่าเลขสิมาตัวใด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางครับ ความศรัทธาเท่านั้นครับ ที่จะส่งเสริมให้เฮาประสบความสำเร็จในด้านโชคลาภบางคนก็อาจจะน้อยใจในโชคชะตาดวงของเพิ่นก็มี แต่เฮาอย่าท้อครับ เหมือนกับบ่าวหน่องครับกว่าจะผ่านพ้นมาจุดนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรครับ ถึงสิบ่รวย แต่ก็เป็นอยู่ค่อนข้างจะสบายขึ้นนิดนึงนะครับเนาะอ่ะมื้อใดรวย มื้อนั้นได้เจอกันอีกแน่นอนครับผม ขอปูตลอดครับ อยากได้ที่ข้างๆนี่คันได้เงินรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งก็เอานะคันมีเงินล้านได้จังสิได้คุยกับเพิ่นได้แต่บ่มีเงินล้านบ่ได้คุยกับเพิ่นบ่ได้เด้อ่ะเด้อครับเนาะอ่ะก็เป็นความฝันของผู้ชายตนหน่อยๆตนหนึ่งคนหนึ่งนี่ล่ะเนาะครับผมอ่ะเลขเมืองเขมรครับ เพิ่นให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปวัดหลวงปู่สวงมา เพิ่นไปวัดไผ่มา ไปเฮ็ดบุญ แต่ว่าตอนไปวัดน่ะก็บ่ทันได้เลขดอก เพิ่นว่า ไปลอด ไปลอดโลงแก้วปู่ก็บ่ทันได้เลข แต่เพิ่นก็บอกปู่ว่าปู่เอ้ย มาโหลดมาหลอดล่องโลงแก้วนี่ก็ให้มีโชคแน่เด้อให้เห็นเลขแน่เด้อว่าซั่นเราหลอดแล้วปึ๊บเลขก็บ่มี แต่ที่มันแปลกก็คือ เรากลับไปบ้านเราฝันครับ เราฝัน เราก็เลย อยากมาเว้าสู่ฟัง ฝันเห็นเลขครับ ที่ติดอยู่โลงโลงแก้วหลวงปู่นะตัวเดียวเม็ดเดียวโตบักใหญ่เลยว่าซั่นเราก็เลยว่า ลองพิจารณาเอาเด้อบ่าวหน่องว่าซั่นเพิ่นว่าในฝันนั่นเหมือนกับเพิ่นไปไปวัดปู่อีกรอบหนึ่งในฝันเด้เหมือนไปวัดปู่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเดิน เดินลอดโลงโลงแก้วปู่นี่ล่ะเพิ่นว่าลอดยางคนแต่ว่าคนบ่หลายเพิ่นว่าในฝันนั่นคนบ่หลาย คนมีแค่เพิ่นกับ กับอันคนที่อยู่ในวัดน่ะศาลานั้นแทบจะไม่มีคนเลย มีแต่เพิ่นผู้เดียวเพิ่นว่า ที่ไปไหว้ปู่ในมื้อนั้นแล้วก็เราเราเลย เราก็เลยไปลอดโลงแก้วปู่ลอดรอบแรกก็บ่มีหยังรอบที่สองก็บ่มีหยังรอบที่สามก่อนที่จะลอด เลขขึ้น ตรงอันเลขเลขเลขขึ้นตรงตรงโลงปู่พอดี ตัวเดียวเม็ดเดียวแดงจึงคือเพิ่นว่าโอ้ยบ่าวน้องเอ้ยเจจำได้เลขเลยว่าซั่นจำได้ติดตาติดใจเลยว่าซั่นเลขที่เพิ่นเห็นในในโลงแก้วปู่เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว พิจารณาเอา มักบ่มัก อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เพิ่นฝัน บ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด คำว่าความฝันแต่เราว่า ปู่อาจสิให้เลขเพิ่น อาจสิบ่ได้ อีหยังอ่ะเพิ่นหมายหมายความว่า คำว่าเลขมันบ่ได้มีแค่มือเดียว เพิ่นว่าจังซี่นะเลขมันบ่ได้มีแค่มือเดียวเพิ่นอาจจะเอาไว้ถ้าซื้อ หลายๆอย่างก็ได้แต่ว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว สิบชุด สิบชุด ชุดละสองใบ สิบชุด เจ็ดสามสี่ตัวเดียวเม็ดเดียว เราสรรหามาแต่ไสบุนี่ บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่ ผู้ลางคนนั้น อัน หาซื้อว่าซั่นก็บ่มี บัดนี้ถามไปถามมาแล้วว่าเราบ่ได้ซื้อในแผงดอก เรากดเอา เราว่าเรากดเอา มันมันมีอยู่ อัน ยี่สิบใบ เพิ่นว่ายี่สิบใบมันก็สิบชุดเพิ่นว่า ชุดละสองใบ บ่าวหน่องโอ้เลขตัวนี้ยังเหลือหลายอยู่แม่นบ่แม่น เราก็เลยซื้อไว้ยี่สิบใบ ยี่สิบใบ แต่ว่าคันเพิ่นเพิ่นว่าคันเป็นชุดละสองใบมันก็เป็นสิบชุดเพิ่นว่าสิบชุดชุดละสองใบมันก็ยี่สิบใบ เจ็ดสามสี่ตัวเดียวเม็ดเดียวแขนแขนครับ แต่จักสิว่าจังใดเนาะแนวเพิ่นฝันเนี่ยเพิ่นก็ เชื่อมั่น เพิ่นเชื่อมั่นในองค์ปู่ว่าหลวงปู่สวงมาให้โชคเพิ่น บ่าวหน่องงวดนี้อาจสิเว้าถึงหลวงปู่สวงหลายแน่เด้อครับเพราะว่าหยังงวดที่แล้วบ่ได้เว้า งวดนี้ก็เลยเว้าแน่ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันทุกคน ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเมืองเขมรครับเพิ่นไปวัดหลวงปู่เพิ่นมาฝันกลับมาฝันว่าได้ไปลอดโลงแก้วปู่เลขขึ้นในโลงแก้วปู่เจ็ดสามสี่ เลขอาจสิเบิ่งแล้วอาจสิออกยาก มันก็แม่นอยู่ อันนี้บ่เถียงเจ็ดสามเจ็ดสี่สามารถออกได้เด้ เนาะแม่นบ่มันออกบ่ยากเด้แต่ว่าสามสี่นี่ ก็บ่แน่ครับอย่าถิ่มนะครับ สามสี่สี่สามนี่เป็น เลข ไอ้ปี ที่หลวงปู่มาไอ้ละสังขาร แปดกันยาสี่สาม นะมันก็มาของจองกัน หรือว่าปู่เพิ่นสิเป็นปริศนาบ่ ก็บ่แน่เด้ เนาะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อลองเบิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวเจ็ดสามสี่ เลขเมืองเขมรครับ เราฝันเราซื้อลอตเตอรี่ไว้ สิบชุดชุดละสองใบเพิ่นว่า นะก็ลองเบิ่ง ก็ มักไผมักมันเพิ่นมั่นใจของเพิ่นถ้าคนฟังบ่มักก็บ่เป็นหยังก็ผ่านได้ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อนำเพิ่นไว้ก็ได้นะครับเนาะเพิ่นกดเอาในในแอปเพิ่นว่า กดเลขเอาในแอปนะอย่างไรก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปวัดหลวงปู่หมุน เพราะว่าเพิ่นสิเปลี่ยนผาหลวงปู่หมุนหลวงปู่ศิลาก็สิมา มีเลขดังเลขอันแล้ว วันวันจันทร์ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟังเลขอีหยัง ถ้าผู้ใดฮู้แล้ว ถ้าผู้ใดซื้อทันก็ซื้อไว้ นะครับเนาะเลขอัน เลขหลวงปู่หมุนปีนี้ มีแต่เลขตัวงามๆครับ อย่างใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ผู้ใดฮู้แล้วผู้ใดเห็นแล้วผู้ใดบ่ทันได้เห็นเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิมาเว้าคลิปลงอีกเทื่อนึงแล้วไปฮอดวัดบ่แน่ครับอาจจะมีตัวเลขดีๆอาจจะมีเลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา ทะเบียนเลขทะเบียนรถหลวงปู่หมุนแล้วก็เลขธูปเลขหยังก็สร้างอาจสิมีในงานมื้อนั้นเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาให้ทุกคนได้เห็นเอามาให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับเนาะอ่ะนะสรุปเลขเมืองเขมรอีกรอบนึงครับผมเจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่ มักบ่มัก พิจารณาเอา งวดนี้ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนาได้เป็นเศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่สิขึ้นมาในช่องบ่าวหน่อง มักเลขผู้ใดก็ซื้อไว้ มักเลขผู้ใดก็หาไว้คันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอโชคต่องวดปู่ขอโชคตาไคแล้วก็คลิปฝันหลายๆคนแล้วก็สิลงให้เบิ่งให้ทุกคนไว้แต่พิจารณาจังใดงวดนี้ มารับโชคไปนำกัน งวดนี้ เลขสิบเอ็ดบ่าวหน่องมักคือกันนะเลขสิบเอ็ดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่สิบหกมีนาหกแปดสวัสดีครับ